สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปดูวิธีการตั้งค่าระบบจัดส่งไปรษณีย์ไทย E M S หมายเลขพัสดุอัตโนมัติกันค่ะ ไปรษณีย์ไทย E M S หมายเลขพัสดุอัตโนมัติคืออะไร ก็คือระบบจัดส่งไปรษณีย์ไทยรูปแบบใหม่ คือตัวเลือกการจัดส่งไปรษณีย์ไทยที่สามารถสร้างหมายเลขพัสดุ พร้อมปรับสถานะเป็นพร้อมส่ง กำลังจัดส่ง จัดส่งสำเร็จให้โดยอัตโนมัติ เมื่อผู้ขายนำส่งสินค้าเข้าระบบที่ทำการไปรษณีย์ไทยนั่นเองค่ะ โดยร้านค้านะคะ สามารถเริ่มตั้งค่าและเริ่มต้นใช้งานได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ และแน่นอนเลยนะคะ ว่าระบบจัดส่งนี้จะมาช่วยให้คุณนั้นต่ออายุโปรค่าจัดส่งพิเศษต่อเนื่อง สิบเก้า บาท ออกหมายเลขพัสดุได้ทันที และแน่นอนเลยค่ะ สามารถอัปเดตสถานะการจัดส่งอัตโนมัติได้อีกด้วยนะคะ เราไปดูข้อสังเกตระหว่างไปรษณีย์ไทยรูปแบบเก่าและรูปแบบใหม่กันเลยค่ะ ข้อสังเกตง่ายๆเลยนะคะ สำหรับใบปะหน้าพัสดุแบบใหม่นั้น จะมีบาร์โค้ดพร้อมหมายเลขติดตามพัสดุเพิ่มเข้ามาค่ะ จึงทำให้ร้านค้านั้นสามารถติดตามพัสดุได้สะดวกยิ่งขึ้น พร้อมได้โปรค่าขนส่งเริ่มต้น สิบเก้า บาทนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูวันสำคัญการได้ราคาค่าจัดส่งเริ่มต้น สิบเก้า บาทของไปรษณีย์ไทยกันค่ะ วันแรกเลยนะคะ นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ ทุกร้านค้าสามารถเริ่มตั้งค่าการขนส่งและใช้งานไปรษณีย์ไทยรูปแบบใหม่ได้เลย โดยไม่ว่าจะเป็นคำสั่งซื้อที่มาจากการเลือกการจัดส่งรูปแบบเก่าหรือแบบใหม่ และมีใบปะหน้าพัสดุรูปแบบไหนก็ตาม ทางไปรษณีย์ไทยนะคะ จะยังให้ราคาพิเศษค่าจัดส่งเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาทอยู่นั่นเองค่ะ หมายเหตุ เมื่อทำการตั้งค่าการจัดส่งไปรษณีย์ไทย E M S หมายเลขพัสดุอัตโนมัติ ระบบจะทำการยกเลิกตัวเลือกการจัดส่งไปรษณีย์ไทยทั้งหมด ที่ร้านค้าเคยสร้างก่อนหน้านี้นะคะ และจะถูกลบออกจากหน้าร้านค้าภายใน เจ็ด วันค่ะ ต่อมาวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ จะเป็นวันสุดท้ายที่ทางไปรษณีย์ไทยจะให้ราคาพิเศษค่าจัดส่งเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาท แก่พัสดุที่มาจากคำสั่งซื้อของการเลือกการจัดส่งไปรษณีย์ไทยรูปแบบเก่า หรือมีใบปะหน้าพัสดุรูปแบบเก่านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ร้านค้าควรรีบตั้งค่าไปรษณีย์ไทยรูปแบบใหม่ และควรรีบส่งพัสดุที่มาจากคำสั่งซื้อจากการเลือกการจัดส่งไปรษณีย์ไทยรูปแบบเก่าให้เสร็จสิ้น ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ และสุดท้ายวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะคะ ทางไปรษณีย์ไทยจะให้ราคาพิเศษค่าจัดส่งเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาท จากพัสดุที่มีใบปะหน้าพัสดุรูปแบบใหม่เท่านั้น ก็คือคำสั่งซื้อที่มีการเลือกการจัดส่งไปรษณีย์ไทย E M S หมายเลขพัสดุอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ส่วนคำสั่งซื้อที่มีการเลือกการจัดส่งไปรษณีย์ไทยรูปแบบเก่าอยู่ ก็จะยังสามารถส่งได้เหมือนเดิมนะคะ แต่จะไม่ได้ราคาพิเศษค่าจัดส่งเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาทแล้วเท่านั้นค่ะ ต่อมาเราไปดูภาพรวมการใช้งานไปรษณีย์ไทยรูปแบบใหม่กันเลยค่ะ เริ่มแรกง่ายๆนะคะ ร้านค้าตั้งค่าระบบจัดส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส หมายเลขพัสดุอัตโนมัติผ่าน MyShop ได้เลย หลังจากนั้นลูกค้าก็ช็อปสะดวกเพียงกดเลือกการจัดส่ง Thailand Post อี เอ็ม เอส ค่ะ และร้านค้าจัดการออเดอร์ได้ง่ายผ่าน MyShop เพียงกดปุ่มสีน้ำเงินและนำของไปส่งได้เลย และสุดท้ายนะคะ ระบบจะทำการอัปเดตสถานะการจัดส่งและออกหมายเลขติดตามพัสดุให้โดยอัตโนมัติ ร้านค้าและลูกค้ารู้อัปเดตการจัดส่งตรงจากไปรษณีย์ไทยแบบเรียลไทม์เลยค่ะ เราไปต่อกันที่ขั้นตอนการตั้งค่าระบบจัดส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส หมายเลขพัสดุอัตโนมัติสำหรับร้านค้ากันเลยค่ะ โดยร้านค้าสามารถเริ่มต้นใช้งานได้ง่ายๆใน สาม ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรก ร้านค้าอัปเดตข้อมูลที่อยู่ร้านค้า ขั้นตอนต่อมา ตั้งค่าการขนส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส และขั้นตอนสุดท้าย การจัดการคำสั่งซื้อไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส ค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ โดยร้านค้าสามารถเริ่มตั้งค่าระบบจัดส่งได้ผ่าน สอง ช่องทางกันนะคะ ช่องทางแรก แอปพลิเคชัน MyShop ค่ะ และช่องทางที่ สอง ผ่าน ไลน์ ช้อปปิ้งเซลเลอร์ ดอท คอม นะคะ เราไปดูวิธีการตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชัน MyShop กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ร้านค้าจะต้องทำการอัปเดตข้อมูลร้านค้าก่อนค่ะ เริ่มแรกให้ไปที่แอปพลิเคชัน MyShop กดเมนู เลือกตั้งค่าบัญชีร้านค้า หลังจากนั้นให้กดไปที่แก้ไขข้อมูลร้านค้าสำหรับใบปะหน้ากล่องพัสดุค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ ให้ร้านค้าทำการเพิ่มรายละเอียดตำบลแขวงค่ะ หลังจากนั้นให้ใส่รายละเอียดให้เรียบร้อยและกดบันทึก เพียงเท่านี้นะคะ ระบบก็จะขึ้นว่าอัปเดตข้อมูลร้านค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาขั้นตอนที่สอง ตั้งค่าการขนส่ง ให้ร้านค้าไปที่แอปพลิเคชัน MyShop กดเมนู เลือกตั้งค่าการจัดส่งสินค้า ต่อมานะคะ ให้กดไปที่เพิ่มบริษัทขนส่งตรงนี้เลยค่ะ และต่อมาให้กดเลือกไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส ต่อมาให้ร้านค้าใส่รายละเอียดค่าจัดส่งคงที่ หรือค่าจัดส่งตามน้ำหนัก หลังจากนั้นให้กดบันทึกค่ะ และต่อมาระบบก็จะขึ้นว่าเพิ่มวิธีการจัดส่งเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการยกเลิกตัวเลือกการจัดส่งไปรษณีย์ไทยทั้งหมด ที่ร้านค้าเคยสร้างก่อนหน้าการตั้งค่าไปรษณีย์ไทยรูปแบบใหม่ และจะถูกลบออกจากร้านค้าภายใน เจ็ด วันนะคะ ข้อควรรู้ หากร้านค้ามีการเชื่อมต่อกับการจัดส่งผ่านระบบจัดการหลังบ้านหรือ Third Party Partner กรุณาสอบถามการทำงานและการพิมพ์ใบปะหน้าของระบบจัดการหลังบ้านที่ผู้ขายใช้อยู่ ให้มั่นใจว่าระบบจัดการหลังบ้านนั้นได้รองรับการทำงานไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส หมายเลขพัสดุอัตโนมัติ ต่อมา ไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส หมายเลขพัสดุอัตโนมัติ จะยังไม่รองรับสินค้า Pre-order และสินค้า Send Gift ที่ตั้งค่าใน LINE SHOPPING หากท่านเป็นร้านค้าที่มีสินค้า Pre-order และ Send Gift ที่ตั้งค่าในระบบ LINE SHOPPING กรุณาสร้างการจัดส่งอื่นเพื่อรองรับการส่งสินค้านอกเหนือจากไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส หมายเลขพัสดุอัตโนมัตินะคะ และสุดท้ายค่ะ ไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส หมายเลขพัสดุอัตโนมัตินั้น ไม่รองรับการจัดส่งแบบเก็บเงินปลายทางหรือ ซี โอ ดี หากร้านค้าต้องการเปิดการจัดส่งแบบเก็บเงินปลายทาง กรุณาสร้างการจัดส่งอื่นเพื่อรองรับการส่งสินค้านอกเหนือจากไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส หมายเลขพัสดุอัตโนมัตินะคะ ไปต่อกันในขั้นตอนการจัดการคำสั่งซื้อกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้ไปที่แอปพลิเคชัน MyShop กดคำสั่งซื้อ และเลือกคำสั่งซื้อที่ต้องการค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้กดไปที่รายละเอียดค่ะ และกดพิมพ์ที่อยู่จัดส่งและใบเสร็จ ต่อมานะคะ ระบบก็จะแสดงใบปะหน้าพัสดุ สามารถกด Print หรือกดแชร์ไปยังแอปพลิเคชันที่ต้องการได้เลย และหลังจากนั้นระบบจะแสดงหมายเลขพัสดุอัตโนมัติ สามารถกดคัดลอกเพื่อดำเนินการต่อได้เลยนะคะ ข้อควรรู้ ระบบจะมีการแจ้งหมายเลขพัสดุอัตโนมัติให้แก่ผู้ซื้อ เมื่อไปรษณีย์ไทยรับพัสดุจากผู้ขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ หลังจากนั้นระบบก็จะอัปเดตสถานะในช่องทางการจัดส่งให้โดยอัตโนมัติ จากพร้อมส่งเป็นกำลังจัดส่ง และต่อจากนั้นก็จะอัปเดตให้โดยอัตโนมัติเช่นกัน จากกำลังจัดส่งเป็นจัดส่งสำเร็จค่ะ ข้อควรรู้นะคะ LINE SHOPPING จะทำการโอนเงินหลังหักค่าธรรมเนียมให้กับผู้ขายตามรอบโอนเงิน เมื่อสินค้าจัดส่งสำเร็จค่ะ หรือเมื่อสินค้านั้นถึงมือลูกค้าแล้วนั่นเองค่ะ ข้อควรรู้กันอีกสักหนึ่งข้อนะคะ คำสั่งซื้อประเภทนี้จะไม่สามารถแก้ไขที่อยู่จัดส่งได้ หลังจากผู้ขายทำการกดพิมพ์ที่อยู่จัดส่งและใบเสร็จแล้ว เนื่องจากคำสั่งซื้อไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส นั้น เป็นระบบจัดส่งที่แจ้งหมายเลขพัสดุให้ผู้ซื้อโดยอัตโนมัติ เมื่อผู้ขายนำพัสดุส่งเข้าระบบไปรษณีย์ไทยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ โปรดตรวจสอบความถูกต้องก่อนดำเนินการต่อค่ะ และหากร้านค้านะคะ ต้องการสร้างหมายเลขพัสดุทีละหลายคำสั่งซื้อพร้อมๆกัน สามารถทำได้โดยให้กดไปที่เมนูค่ะ เลื่อนลงมาที่ติดตามการจัดส่ง ให้กดคำว่าพิมพ์ที่อยู่จัดส่งและใบเสร็จนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ให้เลือกคำสั่งซื้อที่ต้องการพิมพ์ใบปะหน้าได้เลย และสุดท้ายให้กดพิมพ์ที่อยู่จัดส่งและใบเสร็จค่ะ ต่อมานะคะ เราไปดูการตั้งค่าในระบบคอมพิวเตอร์กันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ร้านค้าอัปเดตข้อมูลร้านค้า ให้ไปที่ MyShop ในระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ ต่อมาให้กดเลือกตั้งค่าร้านค้า และเลือกตั้งค่าบัญชีร้านค้าค่ะ หลังจากนั้นให้กดแก้ไขข้อมูลร้านค้าสำหรับใบปะหน้ากล่องพัสดุ ต่อมานะคะ ให้ไปเพิ่มรายละเอียดในส่วนของตำบลหรือแขวงค่ะ หลังจากนั้นให้ใส่รายละเอียดให้เรียบร้อย และกดบันทึกค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ระบบก็จะขึ้นว่าอัปเดตข้อมูลร้านค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปต่อกันที่การตั้งค่าการขนส่งกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้ไปที่ MyShop ในระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ กดตั้งค่าร้านค้า และเลือกตั้งค่าการจัดส่งสินค้าค่ะ ต่อมาให้กดไปที่เพิ่มบริษัทขนส่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้กดเลือกไปที่ไปรษณีย์ไทย EMS และกดยืนยันค่ะ ต่อมานะคะ ให้ร้านค้าทำการใส่รายละเอียดค่าจัดส่งคงที่ หรือค่าจัดส่งตามน้ำหนัก หลังจากนั้นให้กดบันทึกค่ะ และต่อมาระบบก็จะขึ้นว่าเพิ่มวิธีการจัดส่งแล้ว ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นในการตั้งค่าการขนส่งค่ะ ต่อมานะคะ เรามาสู่ขั้นตอนการจัดการคำสั่งซื้อกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้ไปที่ MyShop ในระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ หลังจากนั้นให้กดติดตามคำสั่งซื้อ และเลือกคำสั่งซื้อที่ต้องการ ต่อจากนั้นนะคะ ให้กดไปที่พิมพ์ที่อยู่จัดส่งและใบเสร็จค่ะ ต่อมาค่ะ ระบบจะแสดงใบปะหน้าพัสดุขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ให้กดพิมพ์ได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นระบบจะแสดงหมายเลขพัสดุอัตโนมัติ สามารถกดคัดลอกเพื่อดำเนินการต่อได้เลยค่ะ และระบบนะคะจะมีการแจ้งหมายเลขพัสดุอัตโนมัติให้แก่ผู้ซื้อ เมื่อไปรษณีย์ไทยรับพัสดุจากผู้ขายเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ระบบก็จะทำการอัปเดตสถานะในช่องทางการจัดส่งให้โดยอัตโนมัติ จากพร้อมส่งเป็นกำลังจัดส่ง และต่อมาก็จะอัปเดตสถานะให้โดยอัตโนมัติเช่นกันค่ะ จากกำลังจัดส่งเป็นจัดส่งสำเร็จนะคะ ข้อควรรู้ LINE SHOPPING จะทำการโอนเงินหลังหักค่าธรรมเนียม ให้กับผู้ขายตามรอบโอนเงิน เมื่อสินค้าจัดส่งสำเร็จ หรือสินค้าถึงมือลูกค้าเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูข้อแตกต่างระหว่างใบปะหน้าพัสดุแบบใหม่ และใบปะหน้าพัสดุแบบเก่ากันเลยค่ะสำหรับใบปะหน้าพัสดุแบบใหม่นะคะ จะมีบาร์โค้ดพร้อมหมายเลขติดตามพัสดุเพิ่มเข้ามา ดังตัวอย่างในกรอบสีเขียวด้านซ้ายมือเลยค่ะ จึงทำให้ร้านค้านะคะ สามารถติดตามพัสดุได้สะดวกยิ่งขึ้น พร้อมได้โปรค่าขนส่งเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาทค่ะ เราไปดูขั้นตอนการเลือกการจัดส่งไปรษณีย์ไทย EMS สำหรับลูกค้ากันค่ะ ลูกค้านะคะสามารถเลือกส่งสินค้ากับไปรษณีย์ไทยได้ง่ายๆใน สอง ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เลือกซื้อสินค้าค่ะ ขั้นตอนต่อมาติดตามคำสั่งซื้อ เราไปเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ซื้อสินค้า ลูกค้านะคะเลือกซื้อสินค้าใน LINE SHOPPING ให้กดเลือกขนส่ง Thailand Post EMS หลังจากนั้นให้กดสั่งซื้อสินค้าค่ะ ข้อควรรู้นะคะ หลังจากที่ลูกค้าทำการกดเลือก Thailand Post EMS เรียบร้อยแล้ว ระบบจะพาไปอัปเดตที่อยู่ เขตและแขวง ก่อนจะดำเนินการซื้อสินค้าต่อไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบจะแจ้งว่าสั่งซื้อสินค้าสำเร็จค่ะ ต่อมาเมื่อร้านค้าได้ทำการส่งพัสดุเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะแจ้งหมายเลขพัสดุให้ลูกค้ารู้โดยอัตโนมัติ และระบบจะทำการอัปเดตสถานะการจัดส่งให้โดยอัตโนมัติ จนกว่าจะถึงขั้นตอนจัดส่งสำเร็จค่ะ เราไปดูกันต่อเลยนะคะว่าลูกค้าจะสามารถติดตามคำสั่งซื้ออย่างไรได้บ้าง อันแรกเลยลูกค้าสามารถติดตามคำสั่งซื้อได้ง่ายๆ ผ่าน LINE Official Account ของร้านค้าค่ะ ต่อมาติดตามคำสั่งซื้อได้จากหน้า LINE SHOPPING นะคะ เข้า My และกด My Order ค่ะ และสุดท้ายนะคะ สามารถติดตามคำสั่งซื้อได้จากหน้ารายละเอียดของออเดอร์นั่นเองค่ะ และไม่ว่าลูกค้านะคะจะกดติดตามสถานะการจัดส่ง หรือกดติดตามคำสั่งซื้อจากส่วนไหนก็ตาม ระบบจะพาไปที่หน้าติดตามสถานะสิ่งของของไปรษณีย์ไทยทันทีค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถติดตามคำสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะ และหากร้านค้านะคะ ต้องการติดตามข่าวสารหรือติดต่อทีมงาน สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่มตรงค่ะ เพียง แอด LINE Official Account at LINE MyShop ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ